ท่อนมันสำปะหลังก็สวยงามนะครับเพื่อนๆดูท่อนพันธุ์สวยงาม นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งหลังจากช่วง1เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้าโต้งไม่ว่างเลยมัวแต่วุ่นๆเรื่องการจัดการแปลงเพื่อที่จะปลูกสวนปาล์มน้าโต้งจองท่อนพันธุ์จองนู่นจองนี่ตัดเตรียมทำดินทำวัดอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาทำสวนผลไม้นั่นคือสวนทุเรียนสวนเงาะสวนผลไม้ต่างๆอีกประมาณสัก 4-5 ไร่นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นต้องปลูกเสร็จปุ๊บทำคลิปไปเพื่อนๆได้ดูก็เรื่องนี้ก็เริ่มว่างละ เริ่มว่างเริ่มชิลละก็ได้ถือโอกาสมาดูไร่มันสำปะหลังบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะน้าโต้งก็ปลูก ไร่มันสำปะหลังแล้วก็ไม่ได้มาดูก็ประมาณพอสมควรละเพียงแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกชุกก็เลยไม่ค่อยได้มาเข้าไร่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่ามันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้งเนี่ยอายุได้ประมาณสัก ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆแปลงนี้เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4นะครับเพื่อนๆปลูกเมื่อวันที่1มีนาคม 2565 วันนี้ก็ประมาณเดือนสิงหาคมแล้วเนี่ยก็จะประมาณ5เดือนกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4อายุ5เดือนกว่าๆของน้าโต้งสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆในแปลง สูงงามนี่ก็โอเคก็ ท่วมหัวน้าโต้งแล้วนะครับเพื่อนๆประมาณ เมตร80เมตร80เมตร90หรือว่า2เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าสูงไปละ นี่นะครับ ดูข้อดูแตกกิ่งของเขานะครับเพื่อนๆดูข้อตาของเขา มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ถือว่า ลำต้นจะไม่สูงมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ วงต้นเต็มที่ก็ประมาณ นิ้วครึ่งหรือว่าไม่เกิน2นิ้วนะครับเพื่อนๆสวยงามทั้งแปลงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ น้าโต้งก็เข้ามา แต่งกิ่งพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับร่องรอยการเข้ามาแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆถามว่าจำเป็นไหมสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ที่ต้องแต่งกิ่ง ในความเห็นของน้าโต้งนี่จำเป็นมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ถือว่าเป็นมันสำปะหลังที่มีกิ่งเยอะ บางทีต้นหนึ่งเนี่ย6กิ่ง7กิ่ง6กิ่ง7กิ่ง4 5กิ่ง6กิ่งถือว่าเกินความจำเป็นนะครับเพื่อนๆ ใช่แน่นอนตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะไว้ได้ เราอาจจะเอาไว้ได้ประมาณให้อายุได้สัก3เดือน พอ3เดือนกว่า4เดือนน่ะเราก็แต่งได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า หัวต้นเขาเยอะไปก็ หนึ่งเลย แสงหนึ่งเลยที่เป็นข้อเสียของการต้นเยอะไปนะครับเพื่อนๆหนึ่งเลยก็คือ แสงไม่ส่องถึงพื้นนะครับเพื่อนๆ แสงไม่ส่องถึงพื้น ถ้าเราแต่งกิ่งให้เขาแบบนี้แบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้เหลือ2กิ่งเหลือ3กิ่งแบบเนี้ย แสงจะส่องถึงพื้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็มีการสังเคราะห์แสงที่ดีดินไม่เป็นเชื้อรา นะครับก็ทำให้หัวมันสำปะหลังของเราใหญ่นะครับเพื่อนๆ คือไอ้ดกอ่ะมันดกตั้งแต่เล็กๆที่เราปล่อยกิ่งไว้อยู่แล้วตั้งแต่เราปล่อยกิ่งไว้ครั้งแรกเพราะเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็3 4กิ่ง5กิ่ง6กิ่งเนี่ย หัวเขาก็ดกตั้งแต่เริ่มเกิดมานะครับเพื่อนๆแต่พอเขาเริ่มสัก4เดือน 3-4 เดือนขึ้นมาเนี่ยน้าโต้งก็จะเริ่มแต่งกิ่งเพราะว่า เขาจะได้เอาอาหารของเขาเนี่ยไปลงหัวเต็มๆจะไม่ต้องไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนี่คือสำหรับความคิดของน้าโต้งนะสูตรของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เท่าที่น้าโต้งทำมาเนี่ย น้าโต้งว่าแต่งกิ่ง ดีกว่าไม่แต่งกิ่ง สำหรับเพื่อนๆชาวไร่ที่ไหนที่ว่าทำไร่ไม่เยอะมากมีเวลาว่างๆนะครับมานั่งเล่นในไร่มันสำปะหลังของเรามานั่งเล่นนั่งชิวๆในไร่มันสำปะหลังของเราเนี่ยก็มีความสุขครับเพื่อนๆแต่งกิ่งแต่งอะไรแบบเนี้ย ให้มันสำปะหลังเราโล่งนะครับมี2กิ่ง3กิ่ง2กิ่ง3กิ่งและแบบนี้ต้นเขาจะสวยถ้ามี2กิ่ง3กิ่งแบบนี้ต้นเขาจะสวยแต่ถ้ามีเยอะๆเยอะๆเยอะๆแบบหลายๆกิ่งเนี่ยต้นเขาจะไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนๆต้นเขาจะไม่ค่อยสวยแบบ มันหลายกิ่งอะต้นมันเล็กเห็นไหม นี่ดูนะต้องตัดทิ้งออกไปก็มีแต่ต้นสวยๆนะครับให้เหลือแค่2กิ่ง นะครับอย่างต้นนี้3กิ่งก็สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ3กิ่งสวยงามแต่โอเคเดี๋ยวนี้ พอเป็น4กิ่งก็มีกิ่งนี่1 2 3 4มี4กิ่งไม่ได้กิ่งนี้ก็จะเล็กนะครับเพื่อนๆจริงๆหักออกได้เลย เนี่ยตั้งแต่แต่งแล้วพลาดลืม หักออกได้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนนี้ก็ทำเป็นท่อนพันธุ์ได้สวัสดีนะต้องหักตังทิ้งไปแบบบาทหนึ่งนะครับชั่วโมงนี้ ต้นละบาทต้นละบาท20ตรงนั้นต้องทิ้งตังเยอะเลยเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆนี่เงินทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับไร่มันสำปะหลัง กิ่งๆแบบนี้ก็เป็นเงินทั้งนั้น นะครับนะต้องหักทิ้งเพียบเอาเงินทิ้งไว้หลายพันในไร่ตัวเนี้ย นี่ก็คือนี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยถ้าเราเอาไปขายก็ขายได้ นี่นะครับแต่ว่านะต้องก็โอเคหักทิ้งดีกว่าแต่งกิ่งให้สวยงามดีกว่านะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าแต่งหรือไม่แต่งก็แล้วแต่นะครับนี่เป็นมุมใครมุมมันบางคนขยันก็มาแต่งเก่งบางคนขี้เกียจก็ไม่ต้องแต่งนะครับก็ได้ทั้งคู่แต่สำหรับเราต้องคิดว่าการแต่งกิ่งดีกว่าหนึ่งก็ทำให้ ท่อนมันสำปะหลังเราสวยงามนะครับเพื่อนๆดูท่อนพันธุ์สวยงาม นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์มันสำปะหลังระยอง 4 ก็ทักหาน้าโต้งได้เลยนะครับปีนี้มีเยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อนๆน้าโต้ง ปีนี้มีเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆน้าโต้งปลูกไว้เยอะมากๆก็ถ้าสนใจท่อนพันธุ์ มันสำปะหลังพันระยอง 4สวยๆนะครับเพื่อนๆนี่ก็สูงประมาณสัก150 160ที่ว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆท่อนมันก็ประมาณจะ2เมตรละเมตร80เมตร90ละ แต่ที่ใช้ได้ตอนนี้ก็ประมาณสัก140 150นะครับ ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวน้าโต้งจะมาโกยหัวมันสำปะหลังให้ดูนะครับเพื่อนๆว่า มันสำปะหลังอายุ5เดือนปลูกเมื่อวันที่1 มีนาคม 2565เนี่ยตอนนี้อายุได้ประมาณสัก5เดือนกว่าแล้วเนี่ย หัวเขาจะงามขนาดไหนนะครับเพื่อนหัวเขาจะดกจะใหญ่ขนาดไหน มันสำปะหลังแปลงนี้น้าโต้งไม่ได้ให้ปุ๋ยทางดินเลยนะครับเพื่อนๆน้าโต้งพ่นปุ๋ยทางใบไป3ครั้งนะแล้วก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย คิดว่าไม่ให้เพราะกลัวแปลงนี้เป็นดินใหม่กลัวจะขึ้นต้นนะครับเพื่อนๆน้าโต้งเลยเลือกที่จะไม่ให้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีใส่งามเกินไปเนี่ยก็จะขึ้นต้นนะครับเดี๋ยวมาดูหัวมันสำปะหลังกันนะครับเพื่อนๆเรียกเอาต้นนี้เลยโกยกันแบบเรียวๆเลยนะครับ นี่ก็ไม่มีเตรียมเหมือนกันนะ โกยกันแบบเรียวๆเลยไม่ได้เลือกต้นนะครับเพื่อนก็เห็นว่าใกล้ๆเอาตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีหัวนี่อาแย่เลยนะครับ แปลงนี้นะโต้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับเพื่อนๆใส่แต่ปุ๋ยทางใบ เดี๋ยวเพิ่งเห็นแค่หัวเดียว เพราะว่ามันเป็นดินใหม่เราก็ไม่กล้า เขาเรียกว่าอะไร ไม่กล้า ใส่ปุ๋ยเยอะเพราะว่าเคยมีงามเกินก็จะบ้าต้นมันสำปะหลัง ก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายนะครับเพื่อนๆมัน งามเกินก็บ้าต้น แล้วปีนี้ฝนดีทั้งปีด้วย เสียวเหมือนกัน กลัวเน่านะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มันสำปะหลัง5 เดือนนะครับเพื่อนๆหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โหเต็มไปหมด ไอ้พวกแล้วก็พวกเดินท่าไหนวะเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวนั้นต้องโกยด้านโน้นก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะต้องโกยด้านนี้นะครับเพื่อน ดูครับสำหรับต้นนี้ หัวนี่ได้ใจดีแท้ ปลูกมันถ้าไม่โกยหัวเลยดูเลยนี่ก็ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราโกยหัว ที่จริงควรจะโกย3 เดือนครั้ง5 เดือนครั้งนะครับเพื่อนๆเพราะเราจะได้รู้ว่ามันสำปะหลังเราขาดอะไรนะครับเพื่อนๆเราจะได้เติมให้นะครับ แต่สำหรับของน้าโต้งเนี่ยดูนะครับเพื่อนๆครั้งตอนที่3 เดือนครั้งนั้นก็ตอนที่อายุ3 เดือน น้าโต้งก็มาโกยหัวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆเกยดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็5 เดือนละน้าโต้งก็มาโกยให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่า เราควรทำอะไรแต่แปลงนี้น้าโต้งจะไม่ใส่พอละ ก็คือเพราะมันเป็นดินใหม่ แล้วก็เราก็ให้แต่ปุ๋ยทางใบปุ๋ยNT พัทของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจปุ๋ยก็ทักหาน้าโต้งได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้หัวใหญ่ๆหัวดกๆแบบนี้โดยที่เราไม่ต้อง เปลืองปุ๋ยอะไรมากมายนักนะครับ แต่ถ้าดินเราเป็นดินเก่าก็ น้าโต้งก็แนะนำให้เพื่อนๆใส่ปุ๋ยระเบิดหัวสักตอนที่อายุสัก3 เดือนกว่าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ของน้าโต้งเนี่ยเป็นดินใหม่ เพราะน้าโต้งซื้อมาแปลงนี้ซื้อมาใหม่ แล้วเขาก็ไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลยนะครับเพื่อนๆเขาก็ปลูกบ้างแต่ก็ปีที่แล้วก็ปลูกข้าวโพด คือปลูกข้าวโพดเสร็จปุ๊บแล้วมาสลับเป็นปลูกมันเนี่ย ดินมันก็จะดี เราก็แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับ ก็เพราะว่าถ้างั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยไปด้วยมันจะบ้าต้นนะครับเพื่อนๆมันจะขึ้นต้นหมด อันนี้เท่าที่น้าโต้งเคยทำมาหลายๆปีนะ สำหรับคนไหนที่ไม่เคยก็ว่าไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆแต่น้าโต้งเห็นมันแบบนี้น้าโต้งก็เลือกที่จะ ไม่ใส่นะครับ นี่ครับ นี่คือหัวมันสำปะหลัง ต้นแรกที่น้าโต้งโกยเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันระยอง 4อายุได้ประมาณสัก5 เดือนกว่านะครับเพื่อนๆปลูกเมื่อวันที่1 มีนาคม 2565อันนี้เดือนสิงหาคมก็ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ก็จะ5 เดือนนะครับเพื่อนๆก็คือ5 เดือน 5 เดือนไม่เกิน10 วันนี้แหละ ดูหัวเขานะครับเพื่อนๆหัวดกมากๆเลยนะครับ หัวดกมากๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆดูเป็นชั้นๆไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าน้าโต้งขี้โม้นะครับเพื่อนๆดูหัวนะครับสุดยอดนะครับเนี่ย เอานี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงฝั่งนี้9หัวนะครับ9แล้วครับเพื่อนๆ 10 11 12 13 14ทั้งหมด14หัวนะครับเพื่อนๆทั้งหมด14หัว15หัวเท่าที่เห็นแต่นี่คือก็ไม่ได้โกยลึก16หัวนะครับเพื่อนๆดูนี่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ย นี่ขวดน้ำขวดละ10 บาทขวดน้ำขวดละ15 บาทแล้วนะครับเอ้ย ขวดน้ำขวดละ 7-8 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเต็มไปหมดประมาณ 15-16 หัวนะครับถือว่าโอเคเลยแหละ ยาวสวยงามนี่ครับนี่ครับโกยแค่นี้พอ นี่นะครับ จากนี้ไปกว่าจะสิ้นปีนะต้องปลูก นะต้องปลูก1 มีนาน่าจะถอนประมาณเดือนกุมภานะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้ครบ11 เดือน และเพื่อนๆคิดดูว่าหัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆจากนี้ไป กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาก็อีก6 เดือน หัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่แค่5 เดือนนี่ก็ยังอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใบก็ยังหนาปึ๊ดนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ใบก็ยังหนาปึ๊บอยู่แบบเนี้ย สังเคราะห์แสงลงหัวได้อีกเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับลำต้นก็สวยงามนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันระยอง 4คนละโต้ง ถือว่าโอเคมากๆนะครับเพื่อนๆหัวหนึ่งก็ เขาเรียกว่าอะไร ต้นหนึ่งก็15 16หัว15 16หัวขอต้นละ6 โล 7 โล ระยะการปลูก ระยะร่องของน้าโต้งก็คือ1.20 เมตรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ระยะห่างของท่อนพันธุ์ได้ก็60 เซนนะครับเพื่อนๆแปลงนี้ทั้งหมดประมาณ 2,000 กว่าต้นนะครับ 2,000 กว่าต้น นี่นะครับเพื่อนๆแปลงนี้ทั้งหมด 2,000 กว่าต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของน้าโต้งทุกแปลงนะครับเพื่อนๆก็ปลูกด้วยระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับมีท่อมีสายน้ำหยดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือผลดีของการปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับไม่ว่าคุณจะแห้งแล้งจะอะไรแค่ไหนน้ำจะท่วมอะไรแค่ไหน <laughs> สายน้ำหยดช่วยได้นะครับเพื่อน <laughs> พูดเล่นๆนะครับเพื่อนๆก็คือสำหรับ เรียกว่าอะไรอ่ะเราปลูก มันสำปะหลังระบบน้ำหยดเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหมือนอย่างเงี้ยช่วงแล้งๆแล้วก็เปิดน้ำให้เขาเนี่ยหัวก็ดกๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆหัวดกๆใหญ่ๆนะครับขวดละ7 บาท 10 บาทนะครับเพื่อนๆ โอเคเลยรอบๆเลยนะครับต้นครับเต็มไปหมดนะครับ รอบต้นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะหาว่าจะต้องขี้โม้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แล้วคิดดู แบบนี้ต้นหนึ่งเพื่อนๆว่าจะได้สัก5-6 โลไหม นี่นะครับนะต้องว่าเกินครับอย่างน้อยก็เป็น8 โล 10 โล แล้วคิดดูต่อไร่ต่อไร่เนี่ยครับมีเกือบ 2,000 กว่าต้น ขอแค่ต้นละ5 โล 6 โลเนี่ยโอ้ไม่อยากจะคิดนะครับเพื่อนๆ10 กว่าตันยังไงก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าปลูกตามแนวทางของนาโต้นะครับเพื่อนๆเฉดพ่นพรางใบด้วยปุ๋ย NT Plus เนี่ย3 ครั้งนะครับเพื่อนๆ 3-4 ครั้ง 5 ครั้งก็แล้วแต่คือนาโต้งขี้เกียจก็จะพ่นแค่3 ครั้งพอ 15 วัน 15 วันพออายุสัก3 เดือนนะต้องก็แทบจะไม่ได้พ่นแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือส่วนมากก็จะให้ปุ๋ยทางดินก็คือจบแต่แปลงนี้ไม่ได้ต้องไม่ได้ให้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือ เขาเรียกว่าอะไร มันกลัวมันจะงามกลัวมันจะขึ้นต้นเพราะสังเกตดูต้นมันเราถ้างามเกินเนี่ยเราไปให้ปุ๋ยมากก็จะไม่ดีนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะต้องก็มาถ่ายเพื่อนๆดูแค่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆถ่ายดูแค่ต้นเดียวไว้คลิปหน้า นะต้องจะมาถ่ายให้ดูสัก3ต้นนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเดี๋ยวนะต้องจะมาถ่ายให้ดูสัก3ต้นว่า หัวมันสำปะหลังพันระยอง 4ของนะต้องอายุสัก6 เดือน 5-6 เดือนเนี่ย รอบหน้านะ ตอนนี้ก็แค่5 เดือนรอบหน้าจะสัก6 เดือนเนี่ยนะต้องมาถ่ายให้ดูเนี่ยจะโกยสัก 3-4 ต้นเนี่ย ว่าหัวเขาจะดีทุกต้นไหมนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้คือนะต้องโกยให้ดูต้นเดียวสุ่มให้ดูเนี่ย ก็ 15-16 หัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดู ครับโอเคฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปหน้านะต้องจะมาถ่ายให้ดูใหม่ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกิ่ง การขุดให้ดูหัวสัก5-6 ต้น4-5 ต้นแล้วก็ ใช้ปุ๋ยอะไรฉีดพ่นทางใบอะไรเงี้ยต้องจะเอาปุ๋ยมาโชยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ